สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นลุคสาว Cintage กันเนื่องจากว่าฟิล์มเนี่ยใส่เสื้อผ้าของ Cintage บ่อยมากนะคะ จนตอนเนี้ยเขาออกมาเป็นลิปแล้วนะคะ ก็จะเป็น Cintage Beauty แบบนี้มีทั้งหมด4สีทุกคนวันนี้ก็จะมาใช้ให้ดูกันด้วย และอย่างสีที่ใช้อยู่ที่เห็นตอนนี้ก็คือ ขอยังไม่บอกถ้าอยากรู้ว่าใช้สีอะไรก็คือดูให้จบคลิปนี้นะคะ จะไม่พูดเยอะแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนแต่งหน้ากัน แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจตอนหน้าสดทุกคน คือพอแต่งแล้วมันก็ดูได้แบบนี้แหละงั้นเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้ก็คือจะเป็นลุคสาว Cintage นั่นเอง ก็คือถุงเครื่องสำอางพร้อม แล้วก็ lipstick ที่ได้มาจาก Cintage Beauty ก็คือพร้อมนะคะทุกคน อันนี้คือเป็น 2 เบอร์แรกที่ฟิล์มแกะออกมาใช้แล้ว แล้วก็ยังมีอีก 2 เบอร์ที่ยังไม่ได้แกะนะคะทุกคนก็มันมี 01 ถึง 04 เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขอลงแบบว่าเป็นเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์ทั่วไปก่อนเลย ก็คือจะเป็นพวกกันแดด cushion แป้งใดๆ วันนี้คือหลักๆ คือจะมาเน้นตัวลิปให้ดู คือลิปสวยมากทุกคนเขาไม่ได้จ้างนะ คือฟิล์มเพิ่งได้มาแล้วฟิล์มก็แบบอยากลองใช้ให้ดูจริงๆ คือใช้ตัวเบอร์ 02 ไปแล้วนะคะ คือปากฉ่ำมาก อ่ะไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวขอลงกันแดดก่อน วันนี้ก็คือแต่งหน้าอยู่บ้านเหมือนเดิม คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยทุกคน พอฟิล์มก็ไม่มีที่ไปอ่ะไม่รู้ว่าต้องไปไหนดี คือที่เที่ยวแถวบ้านคือก็เที่ยวจนหมดแล้วอะ มา ลงกันแดดไปเลยฉ่ำๆ โอเคค่ะทุกคนลงกันแดดไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลง cushion กันวันนี้ก็คือเพิ่งแกะตลับใหม่มาก็จะเป็น cushion ของ BNB ตลับใหม่แต่สีเดิมทุกคนฟิล์มใช้เป็น 002 Ivory Blossom นะคะ อันนี้คือเพิ่งแกะตลับมาใหม่เลย เขาก็มี SPF 45 PA บวกบวกบวก ก็คือตัวก็ใช้ไปนิดนึงแล้วแหละ นี่ทุกคน เดี๋ยวมาดูสีกัน คือน้องก็คือจะสีเดียวกันกับแบบสีผิวฟิล์มเลยทุกคน ปกปิดได้โอเคในระดับหนึ่ง เนี่ยถ้าลงไปก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นไหม แต่ว่ามันปกปิดโอเค แต่ว่าหน้าฟิล์มอ่ะไม่ค่อยแบบว่าเป็นรอยสิวทุกคน ก็เลยแบบอาจจะเห็นความต่างไม่ค่อยชัด แต่ช่วงนี้คือสิวแอบขึ้นนะ ประมาณนี้ทุกคนต่อไปก็คือจะลงเป็นแป้ง มาดูแป้งกัน แป้งก็ใช้เป็น For You to Skin 02 ไม่ใช่ 20 นะคะทุกคน Nude Beige คือใช้จนเยินนะดูดิ ก็คือรู้เลยว่าใช้บ่อยมาก อันนี้คือเขามีตัวพับให้ใช่ไหมแต่ว่าฟิล์มมาใช้แปรงทุกคน คือสาวๆ Cintage เขาแบบเน้นแก้มชมพูกันหนักมาก เดี๋ยววันนี้มาดูกัน แก้มชมพูแบบฟิล์ม <laughs> มา แต่งหน้าแบบย้อนวัยปะ ชมพูชมพู แล้วก็เดี๋ยวเขียนคิ้วกันหน่อยหนึ่งทุกคนก็จะมาเขียนหางคิ้วนะคะ ถึงจะสักมาแล้วอย่างที่บอกในคลิปแต่งหน้าก่อนหน้านี้ฟิล์มก็อาจจะมีเขียนบ้าง แต่ว่าจะเขียนแค่แบบหางคิ้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือแทบจะไม่ต้องปัดอะทุกคนเพราะฟิล์มแบบเน้นแค่แบบให้เขียนตรงหางคิ้วแบบมันชัดขึ้นมันเป็นเส้นดูแบบเป็นโค้ง อ่ะต่อไปดัดขนตากันวันนี้คือแต่งหน้าแบบไวมากคือสาว Cintage คือรู้สึกแค่หน้าขาวกับแบบว่าโซนแบบว่าเนี่ยครึ่งหน้าข้างบนแบบจะชมพูแล้วปากก็จะแบบฉ่ำๆอ่ะขนตาก็ฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มมีขนตาแล้วก็ดัดๆเอากับปัดขนตาปกติ คือวันนี้มาแบบชมพูชมพูหวานๆเน้นหวานไว้ก่อนแล้วก็จะมาอวดกิฟ Cintage นี่ได้มาด้วยนะคะทุกคน จริงๆมันมี3อันแต่ฟิล์มติดแค่2อันพอเดี๋ยวมันจะรกเกิน อ่ะ palette ที่ใช้วันนี้ก็คือ ODBO เบอร์03นะคะทุกคน ก็คือตลับเก่าฟิล์มโยนทิ้งไปแล้ว มันแบบเยินเกิน ฟิล์มก็เลยเปลี่ยนตลับใหม่ มาใช้เป็นของ ODBO นะคะ หาแป้งก่อน แป้งจิ๋วๆของเราก็คือจะใช้เป็นสีนี้ สีตรงกลาง นี่นะคะทุกคน สีนี้ แล้วก็ต่อด้วย glitter สักสีอ่ะ มาจ้า ลงไปเลย จริงๆฟิล์มก็จะเน้นแบบว่ารอบๆตาทุกคน แบบปกติ เกลี่ยเลย ออกมาข้างนอกนิดนึง แล้วก็ข้างล่างหน่อยๆ ตรงขอบตาล่างอะทุกคน แล้วก็ใช้สีนี้ สีตรงนี้ทุกคน น้องจะเป็นแบบ glitter แบบฉ่ำมาก ติดแน่นมาก บางคนชอบถามพิกัด Dolly Eye ฟิล์มแล้วฟิล์มแบบไม่เคยใช้อะทุกคน ต่อไปก็คือจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ด้านข้างตรงนี้ เอามาเขียนขอบตาล่าง นิดนึงประมาณนี้ทุกคน ได้อยู่ เก็บ ต่อไปก็คือจะมาเขียนอายไลเนอร์กัน ก็คือตัวที่เป็นดินสอที่ฟิล์มใช้ประจำอ่ะ มันหมดทุกคน แล้วฟิล์มยังไม่ได้สั่งว่าจะหาแบรนด์อื่นแหละ อันนี้ก็คือใช้ BNB นะคะ สีดำ มาเขียนกัน มันต้องยาวไหมเนี่ย เน้นเส้นเล็กๆทุกคน มาอีกข้าง ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปัดขนตาแล้วก็ปัดแก้มแบบชมพูไปเลย ขนตาแล้วก็ใช้ตัวนี้ทุกคน Maybelline แต่จริงๆอะฟิล์มอยากใช้ Judydoll แต่ว่าฟิล์มเอา Judydoll ออกไปแหละ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ใช้ได้ทุกคนสีดำเหมือนกัน มันก็ปัดแล้วมันก็งอนเหมือนกัน ปัดไป คือฟิล์มเป็นคนที่มีขนตาล่างแต่ว่ามันก็แบบ ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะ อันนี้คือปัดไปแล้วหนึ่งข้าง นะ เรียบร้อย ต่อไปทุกคนสีแก้มของเรานี่เลย ก็จะใช้เป็นน้อง E2D นะคะ PK002 ถ้าจะไม่ผิด ฟิล์มลองเอาไป search ในแบบ แอปต่างๆแล้วว่าแบบสีที่ฟิล์มใช้จริงๆมันชื่อสีว่าอะไร อันนี้ก็คือจะลงแบบตรงใต้ตาด้วย ปัดลงไป ขึ้นมาถึงตรงนี้เลย เนี่ยทุกคนปัดขึ้นไป อุ๊ย ประมาณนี้ต่อไปเราจะมาใช้ lipstick กันนะคะทุกคน เดี๋ยวฟิล์มจะ swatch ให้ดูทั้งหมด4สีเลย มาทุกคนเดี๋ยวฟิล์มขอแกะอีก2สีก่อนก็คือ อยากจะบอกว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมาก แต่ฟิล์มขอแกะซีลก่อนจะได้โชว์แบบชัดๆ ซีลแกะตรงนี้ชึบ บอกเลยว่าแพ็กเกจแบบดูออกเลยว่านี่คือ Cintage คือถูกต้องมาก คือแพ็กเกจมันน่ารักอะทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ Cintage Beauty แดนตรงนี้ก็คือจะมีแบบว่ากิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าแบบ สามารถติ๊กได้อะว่าแบบให้เป็นวันเกิด ให้เป็นงานแบบของขวัญวันปาร์ตี้ แบบว่าให้แบบว่าเรียนจบ หรือว่าให้เป็น congrats หรือว่าวันครบรอบ หรือว่าให้เพราะแบบรักหรืออะไรใดๆก็คือเขียนได้ แล้วเขียนชื่อได้ว่าแบบจากใครอะไรเงี้ย Support your local girl gang นะจ๊ะ แล้วก็เป็นข้อมูลต่างๆของตัวลิป แล้วก็อันนี้เป็นสีทุกคน นี่ชื่อสีก็คือน่ารักมาก 01 Juicy Peach 02 Cherry Jam นะคะ 03 Bubble Bunny 04 ก็จะเป็น Ballet Core ก็จะเป็นประมาณนั้น ถ้าฟิล์มอ่านไม่ผิดนะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 01 สีเขาเป็นไง คือฟิล์มแกะมาแค่ 02 กับ 04 ไง นี่อันนี้จะแบบติดส้มๆทุกคน แบบเป็นพีชส้มๆ อันนี้น่าจะเป็นสีแบบชมพูชมพู Bubble Bunny มาดู ทาง Cintage เขาส่งมาให้ใช้แหละทุกคน อันนี้ก็คือใช้ตามความจริง นี่อันนี้สีชมพู แพ็กเกจเขาก็จะแบบเป็นขุ่นๆแบบนี้แท่งประมาณนี้ทุกคน ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็ก อันนี้เขาก็จะมีสีบอก อ่ะ ก็คือมีทั้งหมด4สีตอนนี้ แต่ว่าลองใช้ 02 แล้วคือชอบมาก สีที่เหลือยังไม่ได้ใช้ แต่ว่า 04 เขาจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ปรับตามค่า pH ทุกคน มา เดี๋ยวที่ปากฟิล์มเนี่ยขอเลือกก่อนเลยว่าคือจะใช้เป็น 02 แน่ๆ เดี๋ยวจะให้ดูปากก่อนทา ปกติแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนื้อเขาก็คือแบบ อ่ะ ดูข้างบนกับข้างล่าง ดู โอ้โห ทุกคน คือมันแบบฉ่ำวาวเงามาก แล้วมันแบบไม่ได้เหนอะนะ อุ๊ย เนี่ย แล้วฟิล์มชอบให้แบบว่า เกินขอบปากมานิดนึง ปากฉ่ำวาว แล้วคือฟิล์มไม่รู้ว่า มันสามารถลงที่แก้มได้ไหมฟิล์มอยากลองอันนี้ทุกคน 04 ที่เป็นปรับค่าตาม pH แต่ว่าเดี๋ยวจะมา swatch ให้ดูชัดๆที่แขนอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่า 01 02 03 เป็นไง 04 ก็เดี๋ยวให้ดูเหมือนกัน อ่ะ 01 เขาจะเป็น feel แบบติดส้มๆ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู เนี่ยทุกคนเห็นปะสีเขาก็คือชัดขึ้นแล้วฟิล์มชอบ 02 สุด เนี่ยไล่เลย 1 2 3 4 อ่ะเดี๋ยวขอเช็ดแขนด้วย นี่พอเช็ดแล้วเขาก็ยังทิ้งสีไว้อยู่นะ ยังมีความแบบบางๆ แต่ว่าถ้ากับปากมันก็จะชัดหน่อย โอเคค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ฟิล์มก็มาแต่งหน้าเป็นสาว Cintage ให้ทุกคนได้ดูนี่ชุด Cintage ลิป Cintage นะคะ กิฟก็ Cintage ให้แล้ว คือวันนี้แบบลุคหวานๆน่ารักถ่ายรูปแบบไม่ต้องเยอะทุกคน แต่มันดูมีอะไรนะคะ คือน่ารักมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าไปแต่งหน้าตามกันได้นะคะ เพราะว่าวันนี้แต่งไม่เยอะแต่ว่าหน้าดูมีอะไรมาก ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนเลยละกัน ขอให้ทุกคนชอบนะ บ๊ายบาย